ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
FC ทุกท่านเนาะค่ะ
โอ้ขอกันมาเยอะเนาะ
หลายๆคนก็ขอบาทแตก
บาทแตกบาทเก่า
เข้ามา10 งวด งวดที่11เนาะ
ครับ
บ่หันหาได้เป็น11งวดเด้
ครับ
เนื่องด้วยเบิกทรัพย์บ่สบาย แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้ว แต่ว่าคันแข็งแรงปานใด
อืม
ไปตามมาอยู่มื้อเช้านี้โทรตาม
ครับ
เพิ่นได้ว่า เพิ่นกำลังสิไปเอาว่าซั่น เพิ่นสิปล่อยให้วันที่15เด้อพี่น้องว่าซั่น
อ๋อ
แม่นเพิ่นให้วันที่15เดี๋ยวซื้อบ่ได้ งวดบ่หันแขนๆเนาะ เพิ่นก็ยังบอกอยู่เม็ดเดียวให้ขึ้นให้ลง
ครับบางคนก็ไม่เห็นนะครับบางคนก็บอกว่าไม่เห็น
มันอยู่คลิปแรกนะ
คลิปแรกส่วน
คลิปต่องวด
ใช่ส่วนมากจะเน้นในทางแอปสีส้มนะส่วนมากจะไปเน้นทางแอปสีส้มมากกว่า
ใช่ เบิกทรัพย์มาเน้นเพิ่นมากัดไหนเน้นโค้งสุดท้ายครับ
นะครับ
เบิกทรัพย์ก็ลืม78ให้ FC เพิ่นว่าให้ขึ้นลง
ครับ ครับ
นี่เด้อเห็นบ่ทางเพิ่น
อืม
เพิ่นว่าให้ขึ้นให้ลง เม็ดเดียวน่ะขึ้นลงฟังเอาว่าขึ้นลง
ครับ
ไปซื้อตรงๆก็บ่ถูกแล้วเนาะ
ครับ
บางงวดมันก็ตรงๆ
บางคนก็ไปเน้นอยู่21 21นี่มันเลขอะไร
อันเลขอัน
ผีรีสอร์ท
ผีหน้ากับผีรีสอร์ทมาทิมเตหูอันนั้นเลขฝันเบิกทรัพย์
โอ้ ครับผม
เบิกทรัพย์กับฝันไปออกอันอีกแล้วแม่ธกสบ่
เออ
มันไปออกธนาคารพุ่น
อ
ฝันืที่ใดไปออกธนาคารรอบนี้ก็ฝันอีกแล้วเอาความฝันเบิกทรัพย์ไปก่อนเนาะ
ม ครับ
ผู้ใดชอบ ธนาคารก็ไปธนาคารก่อนเพราะมันมักออกธนาคาร
อันนี้เบิกทรัพย์ไม่สบายนะครับ
บ่สบายแต่ว่าหัน ได้ออกมาเว้า FC โตบ่ได้หลับได้นอนพุ่นล่ะ
เออ
บ่สบายเสียงบ่มีแต่ว่าดีขึ้นแล้วล่ะ เมื่อวานเมื่อก่อนลุกบ่ได้
ครับผม
นอนซม
พูด
เฮาก็ลุกได้
ครับ
ก็เลยว่า สิเว้าสู่ FC ฟังซะก่อนเพิ่นรอนะ
อ๋อบาดแตกใช่ไหม
แม่น
อ๋อ FC ที่เข้ามาใหม่
เพิ่นนัดวันที่ 15เพิ่นกำลังหาหม้องเอาอยู่
ครับ
บ่หันเพิ่นไปเอาอยู่โค้งร้อยศพ เพิ่นไปกับพระ
ครับผม
พระเป็นผู้นั่งสวด ผู้โยมนี่นั่งเฝ้า
ครับ
บัดสวดแล้วแล้วเพิ่นยกขึ้นไปเอาเที่ยงคืนตีหนึ่งพุ่นเด้ เพิ่นยกบาตรขึ้นก้นบาตรนะ
อืม ครับ
บัดผู้โยมผู้ชายส่องไฟ ส่องไฟใส่มันเป็นเลข79ส่องอีกรอบมันเป็น079บ่ชัด ส่องเท่าใดก็เป็น79บัดอีกผู้หนึ่งน่ะคือผีเข้า
อืม
ล้มซักลงพื้นแหม
อืม
ปานนั้นพู้นเดะ ล้มตกพื้นตกพื้นตกพื้นนะก็สิว่าล่าง
ครับผม
บัดได้แท้เพิ่นได้ลงแต้มหนึ่ง
เสียงหายไปไหนหมดนี่เบิกทรัพย์
แต่ว่า ผู้น้านั้นได้78เพิ่นลง ก็ยังว่าบ่สบายพี่น้อง บ่สบาย แต่ว่าก็มาแจ้งข่าว
ครับ
สิว่าหายไปไสบาดแตกคือนั่นได้
โอ
เพิ่นไป้หาหม้องแข็งๆเหี้ยนๆเอาอยู่
วันที่15ใช่ไหมเบิกทรัพย์
15สิปล่อยให้เพิ่นว่าเพิ่นกำลังเพิ่นต้องไปเอาหลายๆรอบ
โอ้
บ่งั้นจนว่าผีเข้าเนาะตกพื้นตุบๆเพิ่นว่าลางคักๆว่าซั่น
อืม
มาได้แท้มันลงแต้มหนึ่งลง78
ครับผม
แต่ว่ามื้อนั้นเบิกทรัพย์ฝันอยู่ก็บ่เอาคือกัน ไอ้ ฝันว่าเขาลักเอารถเก๋งหนีทะเบียน9078มื้อนั้นน่ะ
ครับ เอายังไงถ้าเสียงแอดมินไม่มีก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเนาะคือมาแจ้งข่าวให้
โอปอ
FC รับฟังนะครับ
โอปอบรรยายเพิ่นฟังแหน่ค่ะเสียงบ่ดี
ครับเสียงไม่มีนะเสียงหายนะครับ
วันที่15
วันที่15นะครับ FC วันที่15นะครับวันที่15เนาะสำหรับคนที่รอบาทแตกหรือว่า บาทเก่านะครับคือเขาถูกมาแล้วนะ10งวดนะครับแล้วมาบอกเราเนี่ยเป็นงวดที่11ก็เลยเข้าเมื่อกี้เนาะเขาจะให้เรากี่งวดเบิกทรัพย์
เขาว่าสาม
3งวดเอาได้มา1งวดละ
เพิ่นได้ให้สร้างพญานาคเพิ่นว่า
เหลืออีก 2 เหลืออีก2งวดเนาะ ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันลุ้นกัน
แต่ว่าก็ FC ก็บ่ทันซื้อติงวดว่างั้น
เออ
เบิกทรัพย์เสียงบ่มีเทิงปวดหัวจักหน่อยมื้อนี้
อืม เออวันนี้ก็มาแจ้งข่าวเรื่องบาทแตกนะครับผมสำหรับ FC ที่รอแล้ววันนี้จะมีตัวเลขให้
ค่ะแล้วก็
FC ไหมล่ะ FC ได้เข้ามาแล้วเบิกทรัพย์
มีฝันดิ
อันนี้เอาฝันเบิกทรัพย์ไปก่อนเนาะ
ฝันเบิกทรัพย์ไปตำลาวตำไทยได้ผู้ใดมักตำลาวก็ไปได้
ฝันว่ายังไงครับผม
ฝันก็ฝันเป็นตาโอปอใจเสียสิได้
ฝันแบบใด
เมื่อฝันว่าเบิกทรัพย์นั่น วางยาโอปอโอปอตุยแหม
เอา
โอปอตุยเอาศพไปเสี่ยงไว้ทางนอก
ในฝันนะนะ
ว่าลูกชายมา ลูกชายเลยไปเอาศพพ่อเข้ามาในบ้าน
อืม
ผู้ใดเฮ็ดพ่อว่าซั่น เบิกทรัพย์ก็บ่ปากพ่อเบิกทรัพย์เป็นผู้ วางยาโอปอ
อื
โอปอตุยน้ำลายฟูมปาก
ม ในฝันด้วย FC
เขาจับซะบ่ล่ะฮือว่าซั่นตำรวจสิบ่มาจับซะบ่ว่าซั่นในฝัน
ในฝัน
คือน้ำลายฟูมปากว่าซั่น
อืม
โอปอตุย แต่ว่าในฝันหั้นบ่ว่าเจ้าของเดะเฮ็ด บ่รู้ว่าโอปอช็อก แต่ว่าโอปออายุเท่าใดล่ะ
42ย่าง43ครับผม
เดี๋ยวจดก่อน ฝันว่าโอปอตุยเจ้าของน่ะเป็นคนจัดการ
โอ้
อันนี้ฝันเบิกทรัพย์ ไปตำลาวได้มันมักออกตำลาวกับธนาคาร แต่ว่าก็เว้าสู่ฟังไปก่อนเนาะวันที่16เนาะ
ครับทำไมมันตรงกับเลขดังเขาล่ะทีเนี้ยเบิกทรัพย์เอ๋ย
เอ้ามันฝันเนาะ
ผมเกิด 25เนาะมันก็อายุก็ประมาณ42เดือนมิถุนายนนี้ก็43
ตรงก็ว่าบ่เป็นแหละ
เออเพราะมันอายุเนาะ
ว่าจอหยังเจ้า
2525ครับ
นาเทศที่อยู่นำอุปอนี่แหละ
อืม ตุยก็ศูนย์เนี่ยเบิกทรัพย์
ฮะ แต่ว่า
จะไม่มีศูนย์อีกเหรองวดนี้
จูนหยังน่ะ
05ไปอย่างนั้นไหม05ไหม
โอปอจุย
ผมตัวผมตีเป็นตัวไหนผู้ชาย
จังว่าสิว่า50บ่50 60เนาะผู้ชาย
เนาะ
ตีอีกอย่างหนึ่งก็50
อืม ครับ
60อันนี้เบิกทรัพย์ฝัน
อันนี้ยังไม่ใช่บาทแตกนะครับ FC ครับยังไม่ใช่เนาะ
คันมันตรงบาทแตกก็จัดโลดแล้ว แต่ว่าอันบาทแตกท่านได้มา
เออ
เพิ่นเอากักๆก่อน
โอ
แต่ว่าบ่ทันดูจักงวดเด้อฟังดีๆบาทแตกหันขึ้นลงแต้มหนึ่ง
้ ครับ
แม่นฟังดีๆดีๆบ่เคยหลุดตั้งเที่ยก็ตรงๆตั้งเที่ยก็ขึ้นลงแต้มหนึ่ง เห็นบ่
อื
เอาไงลูก
ม ก็คือว่า วันนี้เอาความฝันของเบิกทรัพย์ไปก่อนเนาะ
ฮะ
บาทแตกนี่เขาส่งเขาบอกมาแล้วว่าเขาจะปล่อยวันที่15
ได้
คือเขาจะไปหาหยิบลอตเตอรี่ก่อนใช่ไหม
ก็ให้มาสร้างพญานาคแต่ว่าก็ มีคนร่วมสร้างมาอยู่200 บาท
โอ้สาธุครับสาธุ
สาธุบุญเด้อ เพิ่นจะทำมันเดือน อะไรนะพฤษภา
ครับ
สั่งจองไว้แล้ว เหลืออยู่เบิกทรัพย์จ่ายเงินเข้าไปแล้วเหลืออยู่ 19,000 เหลืออยู่ 19,000 อย่าฟัง
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะนะ
เสียงไม่มียังว่า บอกก็ไม่สบายแต่ว่าก็ ลุกขึ้นมาพูดให้ฟังก่อน เขาโทรมาเยอะ จ่ายไม่เลย ถามได้ 092-861-8214
ตอนนี้
ถ้ามีแรงก็ตอบถ้าไม่มีแรงก็ดูในช่อง YouTube ในแอปส่วนตัว
เสียงเหมือนผู้เฒ่าเลยเบิกทรัพย์
แม่หน่อย อดเอา ของดีมันเป็นจังซี่นะ
<laughs> โอ้ปานกระซิบกันเลยเนาะ
เออ
ตอนแรกผมก็ป่วยก่อนวันหนึ่งนะผมหายดีแล้ว เสียงแจ๋วปากแจ๋วแล้วผมตอนนี้
เผาเพิ่นฟังแหน่ว่าข่อยฝันว่าจังได
ก็ฝันว่าผมตุยนะครับ อันนี้ขออนุญาตพูดแทนเนาะ
จ้ะ
ก็อายุผมก็อายุ 42 ย่าง 43 นะครับ เกิด 25 ปรากฏว่าไปตรงกับเลขดังเขาคักเลยทีนี้ โอ้ ไม่ได้เอาเลขใครมาปล่อยเด้อ FC เด้อ มันตรงกับอายุ <laughs> มันตรงกันนะฮะ
อันเจ้าเกิดที่12บ่เกิดพ.ศ.ใด
25 ครับ ครับ
2525นี่สิพ.ศ.ก็บ่จัก
ไม่แน่ดิ
ไปตำลาวได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าตำลาวส่วนมากสิปล่อยในแอปสีฟ้า
ครับ
บ่ค่อยได้ลงในช่องปานใด ค่ะ เว้าสู่ฟังคนโทรตั้งแต่มื้อเลขออก ได้ปิดเคียงไว้บ่มีเสียงจั่งซี้ล่ะ
ครับเอาอันวันนี้ก็เหมือนว่าเรามาแจ้งข่าวเนาะแล้วก็บวกความฝันของเบิกทรัพย์ไปนะครับ
เสียงบ่มี
FC ครับ
สิเบิ่งแล้วบ่
อ่ะขอดูหน่อยครับผมFC แคปหน้าจอไว้นะครับ อันนี้เป็นความฝันของเบิกทรัพย์นะครับ เผื่อชอบเนาะถ้าเกิดใครไม่ชอบก็รอ บาทแตกบาทเก่าก็ได้นะครับ FC ครับผมอยู่ที่ดุลพินิจนะครับ
หางเดียว
เป็นเพียงแค่แนวทางขออนุญาตพูดแทนเนาะเพราะว่า เบิกทรัพย์ก็เจ็บคอนะครับ ก็มาแบ่งปันฝากพ่อๆแม่ๆทางบ้าน นะครับแคปหน้าจอไว้ก่อนเดี๋ยวยังไงจะตามให้นะครับผมสำหรับ บาทแตกหรือว่าบาทเก่านะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
ชัดไหมอ่ะ
มาทางนี้หน่อยครับผม
มันไม่ชัดแต่ว่ามันบ่ชัด
ใช่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ชัดไหม
ก็เป็นอายุนะครับผม ฝันว่าทางแอดมินเนี่ยตุ้ยนะครับ ก็อายุก็ 42 ย่าง 43 นะครับผม ก็ตุยก็ไม่รู้ตียังไงก็คอมเมนต์มาดูนะครับเนาะ ครับยังไงก็ขอขอบคุณเบิกทรัพย์ผมนะครับ ผมจะได้ไปทานยาพักผ่อนเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม